จังอันไหน Singer เยี่ยม ขอบคุณครับ อันไหนด็อกเตอร์
ล็อกเตอร์มีล็อกเตอร์ด้วยเหรอ โอ้ ไหนล็อกเตอร์ อ๋อนี่เหรอ
โอ
จ้ริงเหรอ
ใช่
โอ้โห
อันไหน Soldier
โอ้เยี่ยแปลว่าอะไรไม่รู้
ทหาร
อ๋อแปลว่าทหาร แล้วทหารอยู่ไหนอะ
นู่นดิจังกำลังเอามาให้ โอ้ขอบคุณครับ
จริงเหรอ
อันไหน
อ๋อทหารโอ้โห
Security guard
สีเขียว
Security guard
สีเขียวที่
พี่ยามมาลูก
พี่ยำ โอ้มีพี่ยำด้วย
มีพี่ยามดิจังรู้จักพี่ยาม
โอ้โหเก่งมาก
ขอบคุณครับ อันไหน Nurse
โอ้โห ถูกเกือบหมดแล้วนะเนื้อ
Nurse อันไหน
โอ้โห
Maid
ทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย
เออ นั่นน่ะติ
เก่งเนาะ โอ้โห
<laughs> อันไหน
อัจฉริยะจริงๆเลยลูกคนเนี้ย
Pilot
เอ๊ะทำไมเขารู้หมดว่าทำไมไม่รู้จักสักตัวหนึ่งวะ โอ้ สอนมาหน่อย
Pilot นักบินถูกต้องลูก
ถูกต้องถูกต้องไหนแม่บอกถูกต้องเอาคืนแม่ไป
ใช่ใช่ อันไหน
แล้วเอาใหม่
อันไหน Barber
Barber เป็นยังไง
Barber ช่างตัด ช่างตัดผม
Barber อยู่ไหนนะ barber
<laughs> เจอด้วยเก
จริงเหรอ่
ง ใช่อันไหน Dentist Dentist
อ๋อนี่เหรอ เอ๊ะทำไมเขาจำได้นะเนี่ย สอนมั่งสิอาจารย์
<laughs> อันไหน
โอ้โห
Fisherman
รักจังเลย
Fisherman ชาวประมงลูก Fisherman
ชาวประเมือง
Fisherman
ชาว
Fisherman ชาวประมง รู้จักไหมชาวประมง <laughs> เก่งมากลูก Photographer
โฟโต้การ์ด
Photographer
โฟโต้การ์ด
ช่างถ่ายอะไรนะ ช่างถ่ายอะไรนะ ช่างถ่ายภาพ ขอบคุณครับ
โอ้
Cook
ทำไมเก่งหมดเลยนะเนี่ย กุ๊กด้วยเหรอ
Cook
ใช่ฮะทำอาหารอู้ดูให้เป็นกุ๊ก่ใจละใจละวังมีจางด้วยโอ้
<laughs> ใช Farmer
Barber
Farmer
มา
Farmer ชาวนา
ข้าวนามีข้าว
ชาวนาปลูกอะไรนะ
มีปลูกข้าวหรือเปล่า
Good boy
อ๋อนี่ปลูกข้าวเหรอ
Carpenter
Carpenter
Carpenter คือช่างไม้
Carpenter แปลว่า ช่างไม้ทำอะไรนะ ช่างไม้อยู่ไหน
Carpenter
มองไม่เห็นเลยเดี๋ยวต้องไปใส่แว่นแล้ว
ไม่ใช่ลูก
ไม่ใช่
Carpenter อยู่ไหน
Carpenter
เก่ง <laughs> เก่งมากลูก
จริงเหรอ
Police
ปอลิกอยู่ไหนปอลิก
Police ตำรวจ
อ๋อมีปอลิกด้วย
Policeman
ปอลิกอยู่ไหน ปอลิก ปอลิก
เออ
ปอลิกเหรอ
ใช่ Fireman
ทำไมแม่นจังวะ
Fireman
ต้องตบให้แรงๆเลย
Fireman <laughs> เก่ง good boy
ทำไมรู้นะไม่ต้องดูเลย
teacher
โอ้เยี่ยม
teacher หรือจัง teacher <laughs> เก่ง
Teacher Teacher แปลว่าอะไร
คุณครู artist
อ๋อคุณครูโอ้ teacher
artist โอ้โห ศิลปิน
อ๋อนี่ ศิลปิน
good boy engineer
ไม่ต้องดูเลย
good boy
โอ้โห
vendor vendor โอ้ แม่ค้าเก่งมาก
อ๋อนี่แม่ค่ะ